เออ เออ โอ้โหนี่มุมล่างใช้ได้นะพี่มุมล่างอ่ะ
โอเคเลยละ
ไม่ปวดหลังเลยใช่ไหม
ว่าต้องมีทิปอีกสองร้อยแน่นอนนะ
<laughs> โอ้ยคันนึงมึงจะเอาสี่ร้อยเหรอ
โอ้ต้องมีทิปเนาะ
โอ้นี่ก็ ก็ได้อยู่ จากตอนแรกเอาผ้าเช็ดใช่ไหม ตอนแรกแบบว่ากูจะไม่เอาแม่งละสองร้อย
น่าจะได้ เพิ่มอีกสองร้อยเป็นสี่ร้อยแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่มันมีไอเดียของผมมา โอ้โหเอ้ย นี่พี่ยืนอยู่ฝั่งนู้นก็มาถึงฝั่งนี้ได้เหรอ เออว่ะเนี่ย ข้ามฝั่งได้เฉยว่ะ โอ้โหขนนุ่มหรือเปล่าเนี่ยแม่ดูดูดูเอ๊ะ
โอ้สั่งมาจาก
สั่งมาจากไหน
ทางไกลเลย
เออก็เออก็ดีนี่ว่ะมันไม่ใช่แบบเป็นเศษผ้าอะไรเนี่ยเนาะก็ดีอยู่เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีถูรถ
โอ้จะเอาเงินเหรอ
เออ
โอ้จะเรียกเอาเงิน
มันสิบ่แล้ว
จะเรียกเอาเงิน โอ้ย ว่าจะทำให้ดูสักหน่อยว่าบอกว่าจะรีบเอาเงิน อ่ะอ่ะให้พี่เขาทำไปก็ยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างกันนะ ถ้าไม่ อยากรู้แล้วก็ไม่เป็นไร
อันนี้มันไม่เด็กล้างรถได้อันนี้เด็กเป็นพันปลาได้นี่
โอ้เป็นพานป่า